สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานของทางตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า VIBIE กันนะครับ โดยแอป VIBIE จะเป็นแอปที่ใช้สำหรับการไลฟ์สตรีมบนมือถือนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเป็น VJ ลองเป็นสตรีมเมอร์ในช่องทางของ VIBIE หรืออยากลองเป็น VTuber ใน VIBIE ก็สามารถมาสตรีมในช่องทางของ VIBIE ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเคนะจะทำการใช้งานของตัวแอปพลิเคชัน VIBIE เลยนะครับ โดยอันดับแรกให้เราทำการเลือก Play Store นะครับของระบบ Android นะครับ ส่วนถ้าเป็นมือถือ iPhone จะเป็นตัวของ Google Play นะครับ หรือเป็น App Store นะครับ หลังจากนั้นให้เรา search คำว่า VIBIE นะครับ โอเค หลังจากที่เรา search VIBIE แล้วนะครับ ให้เรากดติดตั้งอันบนหรืออันล่างอันนี้ก็ได้นะครับ อันบนมันเหมือนเป็นตัวแบบเขาเรียก ad โฆษณาของทาง VIBIE นะครับ มันเหมือนกันทั้งคู่เลย หลังจากนั้นให้เราทำการรอนะครับ เพื่อที่แบบว่าตัวแอปกำลังติดตั้งลงในมือถือนะครับ หลังจากที่ทาง VIBIE ได้ทำการติดตั้งในมือถือเสร็จแล้ว ให้เราทำการกดเปิดได้เลยนะครับแกจะดูพูดแปลกๆนะต้องขอโทษด้วย หลังจากนั้นมันจะเข้าหน้าต่างเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยใช้งานตัวแอปพลิเคชัน VIBIE มาก่อนเลย เวลาสร้าง Account หรือสมัคร มันจะมีรูปแบบการสมัครอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือ 1 ใช้ Account ของ Facebook 2 ใช้ Account ของ Twitter 3 ใช้ Account ของ Google นะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเคนะจะยกตัวอย่างเป็น Account ของตัว Twitter แล้วกันนะครับ เพราะว่า Account หลักที่เคนะใช้มาก่อนหน้านี้จะเป็นของทาง Google โดยวิธีการแค่เรากดไปในสัญลักษณ์ Account ที่เราต้องการนะครับ จิ้มไปปุ๊บ ถ้าสำหรับใครที่ใช้ Twitter มันจะเด้งมาประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าให้เราทำการล็อกอินแล้วก็สมัครนะครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้า VIBIE เสร็จแล้วนะครับ จะมีหน้าต่าง pop-up เด้งขึ้นมาเกี่ยวกับนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ จะมีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษเลยนะครับ ให้เราทำการยอมรับข้อตกลงนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม Confirm ได้เลยนะครับ อ๋อ ขอโทษนะฮะ เราต้องเลื่อนอ่านนโยบายให้หมดนะครับ หลังจากที่เราได้เลื่อนสไลด์ลงมาจนถึงล่างสุด แล้วเราก็กดยอมรับข้อตกลงบรรทัดแรกด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม Confirm ได้เลยครับ หลังจากนั้นมันจะเด้งมาหน้าต่างของทางโปรไฟล์ของทาง VIBIE นะครับ ให้เราแต่งเขาเรียกตกแต่งโปรไฟล์ตามใจชอบได้เลยนะครับ นี่นะขออนุญาตแก้ แต่งโปรไฟล์สักครู่นะฮะ ชายชาย เฮ้ยเพศสนใจต้องเป็นหญิง <laughs> ก่อนที่เราจะเลือกหัวข้ออะไรไปก็กรุณาอ่านหัวข้อให้ดีก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยกันได้นะครับ MBC ได้ record เพื่อนคุยแล้วกัน จริงๆเคนะก็อยากร้องเพลงนะแต่ร้องเพลงไม่เป็น หลังจากนั้นให้เราทำการกดต่อไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะมาหน้าต่างเกี่ยวกับการแนะนำ VIBIE สำหรับคุณนะครับ มันจะเหมือนเป็นหน้าต่าง pop-up ที่แบบว่าแนะนำเกี่ยวกับทางสตรีมเมอร์หรือ VJ ของทาง VIBIE นะครับผม หลังจากนั้นให้กดเสร็จเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คือจะเป็นการสมัครของทาง VIBIE ที่แบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสำหรับใครที่แบบได้ทำการเข้าสู่ระบบของทาง VIBIE มันจะเหมือนมี reward สำหรับการล็อกอินด้วยก็คือเป็นของรางวัลนะครับ ซึ่งถ้าเรายิ่งล็อกอินทุกวันมารับของทุกวันเราก็จะยิ่งได้ของเอาไว้สำหรับในการเปย์ให้กับทาง VTuber VJ หรือสตรีมเมอร์ของในช่องทางของ VIBIE นะครับ หลังจากนั้นทางตัวแอปจะมีการสอนเกี่ยวกับการเลื่อนดูหน้าต่างต่างๆในแอปพลิเคชันของ VIBIE นะครับ โดยเคนะจะขออนุญาตอธิบายเป็น 3 หัวข้อหลักๆทางนี้นะครับ หัวข้อแรกจะเป็นเกี่ยวกับหน้าต่างทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าต่างที่รวมหมวดหมู่ไว้หมดเลย จะมีหมวดหมู่อะไรบ้าง อันดับแรกเนี่ยก็คือจะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับทั้งหมดเลย จะมีเกี่ยวกับการไลฟ์ของทางสตรีมเมอร์หรือ VJ หรือ VTuber ในแอปพลิเคชันของ VIBIE ทั้งหมดเลยนะครับ โดยต่อไปจะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับการกดติดตามสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมพอเคนะเลื่อนมาในหน้าต่างนี้แล้วมันเป็นจอสีดำนะครับ ก็คือเคนะเพิ่งจะสมัคร account มา ยังไม่ได้มีโอกาสได้กดติดตาม ทาง user ที่เป็น สตรีมเมอร์ VJ หรือ VTuber ใดๆในช่องทางของ VIBIE เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่กดติดตามไว้แล้ว แล้วบังเอิญว่า คนที่เรากำลังกดติดตามอยู่กำลังไลฟ์สดอยู่ณขณะนั้น เวลาเราเลื่อนมาในหน้าต่างของการกดติดตามอยู่เนี่ย มันจะมีไลฟ์ของเขาขึ้นมานะครับ หน้าต่างที่ 3 จะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับการ PK เคนะขออนุญาตอธิบายตามที่เคนะเข้าใจนะครับ โดยระบบ PK ของทาง VIBIE ก็คือ เป็นการเหมือนเราประลองกันระหว่าง VJ อีกคนนึงกับ VJ อีกคนนึงนะครับ ซึ่ง กติกาในการร่วมสนุกของทางระบบ PK ก็คือสำหรับกลุ่ม FC ที่กำลังอยู่ใน live stream ของท่านใดก็ตาม หากมีการเปย์ของจะนับเป็นคะแนนนะครับ ยิ่งคะแนนมากโอกาสชนะ VJ ฝ่ายตรงข้ามที่ PK ด้วยจะสูงมากๆเลยครับ หากสำหรับใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากจะมาร่วมสนุก หรืออยากจะมาลองเป็นสตรีมเมอร์ในช่องทางของ VIBIE หากยังไงก็มาสมัครได้นะครับ แล้วก็ลองโหลดแอปมาดู VTuber ที่คุณชอบ VJ ที่คุณชอบ สตรีมเมอร์ที่คุณชอบได้เลยนะครับ ยังไงก็เคนะขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ บ๊ายบาย เฮ้